ดอกแบบงามเลย
โอ้ จูมเพิ่น
แดงจึ่งขึ่งพุ่นน่ะ
คือสุดยอด
งามเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ย โอ้ สองจูมงามๆ
แม่นบ่
อุ้ย มีลูกเพิ่นนำ ไปใส่กัน อุ้ย ป๊าด พี่น้อง
ผึ้งทองคำครับผม
โอ้ย เห็ดผึ้งทองคำกำลังออก นี่ นี่ โอ้ย งามขนาดเลย
แม่นครับ
พี่ โอ้ย ดอกน้อยเพิ่นอยู่พี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พี่ๆ เอฟซีทุกๆ ท่านจ้า ครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กใกล้นี่ล่ะค่ะ แหลกกับอายเด้อจ้ะ
ครับผม
พู้น
เพิ่นนำหน้า
สองบ่าวพาลุยเนาะ ไปคลิปนี้ลองมาลุ้นมาชมเบิ่งจ้ะ สิหมานคือมื้อวานบ่
มันนำเลาะ สาวเล็กมาหมานมื้อวานนี่ เพราะว่าหม่องนั้นมันบ่ทันออกเนาะ
แม่น เนาะ จ้ะ
มื้อนี้มาตามหม่องเก่าก็ยังบ่ออกจ้ะ จ้ะ เห็ดโคนหลวงเนาะ
จ้ะ เอาลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะ
ใหญ่ด้วยไหมก่อน
ใหญ่ด้วยไหมก่อน รอไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวเล็กกับอ้ายกับเอื้อยแหน่เด้อจ้ะ ใหญ่ก่อน มื้อนี้เฮาก็มาพบกันในวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 เด้อจ้ะ ไปติดตามเบิ่งจ้ะว่าสิหมานส่ำใด น้องก็บ่ทันมาจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิเข้าหรือบ่เนาะ เพราะว่าน้องกำลังตื่นตอนสาวเล็กมาจ้ะ ไป
มันบ่ทันหลายเนาะ เห็ดเนาะ
แม่น บ่ทันหลายก็หาไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง หมานไผหมานมันเนาะ ดวงไผดวงมันจ้ะ เอาลองลุ้นลองตามกันเบิ่งสิหมานส่ำใด ลุยจ้า ออกบ่อ้าย ฮ่มนี่ ฮ่มเมื่อวาน เห็นดอกหนึ่งบ่ นี่เด้อีกจุ่มหนึ่ง
บ่ นี่ โอ้ แนมบ่เห็นขา
นี่ มา ดอกแรกแหกหมานให้อ้ายประเดิมก่อนเพื่อหมาน
นี่ ดอกที่สอง ขออีก
ดอกที่สอง นี่จ้า เอาหมานหมานหมาน นี่บ่ นี่ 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 อีหยังเงื้องๆ นี่แม่นบ่
อ้ายก็คิดว่าอยู่แม่น
แม่นบ่ น่า นู้ ได้สามดอกแล้วตัวนี้
สาม
อ่ะ เบิ่งอีกก่อนจ้าพี่น้อง เอา หมานหมานหมาน เต็มตาพูนตาจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ หมานหมานหมาน มาลุ้นกันจะหมานส่ำใดมื้อนี้
ครับผม
ไป ลุยเบิ่งสิหมานส่ำใดจ้า ดอกแบบงามเลย
โอ้ จูมเพิ่น
แดงจึ่งขึ่งพุ่นน่ะ
คือสุดยอด
งามเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ย ใบไม้เพิ่นบัง นี่แม่น แม่น โอ้ สองจูมงามๆ โอ้ ดอกงามๆ เลย
จูมกำลังงามครับผม เดี๋ยวจุ่มนะ เห็ดแดงๆ อยู่เทิงๆ พุ้น เดี๋ยวค่อยมา ใส่ตัวนี้นะ
ตัวนั้นแม่นบ่ นี่
พูด เอาเลย
ไอ้เห็นคนละดอก
แม่นครับผม
ป๊าด นี่ จุ่มนี่ไง ไห้
พูด เห็นอยู่เทิงพุ้น
พูด พูด สอง สาม
เนี่ย ไป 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 พูดก่อนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาผิดเลยครับผม นี่ สาม สี่ พุ้น นั่นอยู่หม่องกลางๆ ก็ได้
นี่ นี่ก่อน นี่ อุ้ย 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 ตัวนี้ก่อน มาดอกนี้ เอา หัวหลุด
นี่ นี่ นี่
เว้ย <laughs> นี่
ข้างหลังคนอีกเด้
ไหน
ไหน
อุ้ย มีลูกเพิ่นนำ
นั่น ควักเลยครับ แต่ควักแบบนี้มีเฮบาด
เบิ่งเด้อ เอ้ย งามคักขนาดเลย นี่ นี่
งามครับ
มะลิอยู่ในป่า
แม่
มะลิอยู่ในป่าละเมาะ
จังว่าเพิ่นอันนี้เนาะ
จังว่าดอกบานเนี่ยงาม โอ้ ดอกจุ่มใหญ่ เบิ่งแน่
ดอกกำลังงาม
โอ้ย อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง แกงหวานหวาน เมื่อวาน แม่นครับผม แกงดอกบานเพิ่น ใส่กับเห็ดปวกแล้วเมื่อวาน ลองเบิ่งเห็ดปวกก็หวานหวานเด้อจ้ะ บ่เคยกินเพราะถือ
เอาเลย ให้เหยียบอ้ายตัวนี้ อ้ายย่างขามไปนี่
ขามไปนี่
ใจเย็น
โอ้
นั่น
พูดน่ะ นี่ โอ้ นี่
ลูกน้อยก็มี
เอาเลยเด้อ เพราะว่ามันเพิ่นก็บ่น้อยเนาะ ก็ใหญ่เติบ หัว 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 หัว
ไป
อีกแล้วตัวนี้
งามๆ อีกแล้วครับผม
เอ้ย มื้อนี้พ้อดอกจูมนายเนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานได้ดอกบานหลาย
โอ้ ได้ยินเสียงเอิ้นอ้ายก็ดีใจไปถ่าแล้ว
เนี่ย ดีใจแล้วเนาะ
แม่น
เมื่อวานเราเก็บดอกบานออก มื้อนี้เรามาเก็บดอกจูม โอ้โห ขาลอน
อีกดอกหนึ่งครับผม
หาใจเย็นๆ เนาะ
แม่น เฮ็ดให้ใจเย็นๆ ครับผม
หาใจฮ้อนบ่พอ นั่น ข้างทางเลย
ไป เฮ็ดหยัง
เอ๊ะ ทั้งพี่ เห็ดไข่
หอมบ่
โอ้ย หอม สุดยอด แฮงอีหลีเนาะ
แม่น ผิดแต่ได้หน่อยโพดเนาะ
เอาจุ่มเดียว ฝนตกคักโพด ดอกหนึ่ง ย่างตะไกล เนี่ยก็จะถึงแล้ว ขี้เกียจบ่ มาขี้เกียจนี่แหละ ไปเฮ็ดละโงกออกดอก
เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับผม
เดินใจไว
ดอกหนึ่งครับผม
เออ ได้ดอก
เห็ดขาวอีกดอกหนึ่งครับผม อีกจุ่มหนึ่งครับผม
บ่มี
เบิดยัง หาเบิ่งอีก ถ้าเพิ่นมี เห็ดเพิ่นก็จักออกจังใดเนาะ
มื้อนี้ได้แต่ดอก
แม่น
อู้ ย่างขึ้นมาจนเมื่อยเนาะ
แม่นครับ สามดอย
ดอกงามเด้มื้อนี้
แม่น แต่ดอกเพิ่นงามแฮงครับผม นี่
โอ้ย ตายดอกเห็ดบ่
แม่น
เฮ้ย โอ้ย นี่ นี่ นี่เด้ อีก โอ้ย ใบไม้หนาเนาะ ก็เลยแนมบ่เห็น ตัวนี้เห็ดอะไร ตัวนี้เห็ดแดงหน่อยเนาะ
ดันขึ้นมา
แล้ว
สู้บ่สู้
ขึ้นอีกแล้วอ่ะ สู้จ้า
เฮ้ย
โอ้ย มื้อนี้เฮ็ดแต่เบิดทาลิปสติก
เอ้ย
บ่มีแฮงย่างเลย
เฮ้ย ขึ้นครับผม
สามหน่วยแล้ว
สามดอยแล้วครับ ฟังแต่เสียงเสาเนาะ
เอื้อยกับสู้บ่ถอยคือกัน
แม่นครับผม ดันขึ้นมาเอื้อย ดันขึ้นมา
สามภูแล้วเด้นี่เนาะ
แม่นครับผม
ไปภูที่สี่บัดนี้
แต่เห็ดนางแหล่เนาะ แกงแซ่บขนาด
อีกบ่
น้อง เป็นสัญญาณที่ดีไหมเนี่ย
เอาไปแกง
เห็ดละโงกบาน เขาเก็บจูม เขาเก็บบานเนาะ
แม่นครับผม ทองคำ
อุ้ย เอาได้
อุ้ย เอาได้อยู่
โอ้ย โอ้ย เอาบ่ได้
เอาได้ตะขาบ เอาไปแกง
แต่ว่าแกงหวานทีนี้
แม่น
นั่น ขายังแบบ นี่ เอาซ้ำนี่ก็เอา พอได้แกงมื้อแลง แกงอีก แซ่บ เห็ดผึ้งสาดดอกหนึ่ง เออ นี่ดอกงามเลย โอ้ โอ้ย เบอร์ โอ้โห นั่น เออ พุ้นน่ะ อุ้ย แมง เออ เออ
เห็ดผึ้งสาดดอกหนึ่งครับผม จักดอก
ดอกเดียว เห็ดผึ้งไข่ ดอกงามหนึ่งพุ้นน่ะ โอ้ย คือจะงามแท้ อ้ายได้มา เห็ด
เห็ดผึ้งนกยูง นกยูง อ้ายนึกว่าเห็ดผึ้งสาด
แก้มเห็น
เพิ่นซุ่ม
เพิ่นซุ่ม
ระวังมดเด้
มันได้เสียออกได้
สองบ่
อุ้ย ดอกบักใหญ่เลยอ้าย
แต่ว่าท่านนี่ออกบ่
ออกบ่ได้ อ้าย เอาออกให้แหน่ เอาออกบ่ได้
ก็มันหลีอยู่ดี
ยังวะ เออ อุ้ย ดอก ป๊าด ขา
ดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์นะ
แม่น
มา เห็ดเผิ้งแดงขาลาย
โอ้
เอ้ย
ออกแล้วบ่ ออกแล้วบ่
นี่ครับผม
กำลังไปจูมเลย ป๊าด เนี่ย ได้เก็บเห็ดเผิ้งแดงขาลายเลย
เริ่มแล้วบ่เนาะ
เริ่มแล้วบ่ ใกล้แล้ว น่าสิออกเป็นพืดเนาะ
แม่นครับผม
ดอกเอาได้อยู่เด้ ดอกขาวจนพูนเลย เพราะว่าฮ่มนี่เป็นเห็ดกอดอกใหญ่
อีกปะ
โอ้ เห็ดเผิ้งแดงขาลาย เห็ดเผิ้งอีหยังตัวนี้ โอ้ เห็ดเผิ้งเขา
ตัวนี้ได้ปะ
บ่ได้ ดอกสีน้ำตาล โอ้ อึบ อึบ โอ้ย ตูมใหญ่ บานก็ใหญ่บาดนี่ โอ้ย โอ้ย ขาขาดเลย เอามองก่อน โอ้ย
เอาไปเป็นเสื้อปะ เป็นเสื้อซะ
ขาวอยู่เลย นี่ นี่
เพิ่นออกอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยนี่เนาะ
เพิ่นออกบ่หลาย
มันบ่ทันหลายครับผม
เงาหมด อ้ายทำลายเพิ่น <laughs> ดอกบักอย่างอะ เห็ดเผิ้งทองคำดอกแบบงาม
แนมเบิ่งว่าแม่นทอง
นี่ไปได้เห็ดเผิ้งเขามา ไปใส่กัน อุ้ย เผิ้งทองคำ
เห็ดผึ้งนกยูงครับผม ดอก
เห็ดผึ้งสาดจ้ะพี่น้อง อุ้ย เฒ่าบ่นี่อ้าย
เฒ่า
แต่ว่าก็แกงได้อยู่นะ บ่ พุ่นนะ ไปสั่น นี่ ตัวนี้ดิ บ่เฒ่ากำลังงะเลย นะ ใต้ท้องเหลืองหมดเลย อ้ายไปได้เห็ดผึ้งนกยูงเนาะ
นี่
ตัวนี้เห็ดผึ้งนกยูง อันนี้ก็นกยูง ป๊าด อันนี้เห็ดผึ้งสาด งามขนาด เห็ดผึ้งเขา อุ้ย เอาได้อยู่ตัวนี้ ป๊าด พี่น้อง
ผึ้งทองคำครับผม
โอ้ย เห็ดผึ้งทองคำกำลังออก นี่ พี่ โอ้ย งามขนาดเลย
แม่นครับ
พี่ โอ้ย ดอกน้อยๆ เพิ่นอยู่พี่
เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวก็ออกครับ นี่ดอกใหญ่เพิ่น
ป๊าด งามคักงามแน่
กำลังออกใหม่
แม่นจ้ะ ย่านถืกดอกน้อยเพิ่น โอ้ย งามคัก ดอกนึง อู้ย ขี้ซี่ พี่ ขี้ซี่ โอ้ แม่นบ่ ตัวนี้เห็ดผึ้ง อันนี้ตัวนี้ เอาดอกนะ เฮาก็สิหาออกไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่นครับผม
หมานคักเลย
ย่างเข้ามาเลิกเติบเลยครับ
แม่นจ้ะ
แม่นครับ
เปิดขายที่นี่ ดังแหละ จุ่มหน่อยนึง เห็ดผึ้งเขา โอ้ย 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 โอ้ ขา โอ้ย หมด หมด เออ เห็ดผึ้งทองคำตัวนี้
เนาะ
งามคัก
ถืกน้ำแฮงแต่คือทองแฮง
อุ้ย อุ้ย เอ้า จะกลับบ้านแล้วก็ยังเห็นอยู่เนาะ อู้ ดอกแบบงาม
ดอกงามครับ
เห็นมาแต่ไกลเลย นี่
เก็บเลย ได้ เจ้าของ
เก็บจ้า อะไรเก็บเอ้า อุ้ย
สอง
สาม
ใส่
นั่นนี่
อู้ นี่
โอ้ย
เนาะ แม่นครับผม กำลังสิย่างลงไป
กำลังสิย่าง ไป มาในทาง มาจ้า มาสรุปคลิปของเฮามื้อนี้จ้ะ เดินป่าแบบม่วนแบบเมื่อยมื้อนี้
ครับผม
เทิงเอื้อยเทิงอ้าย นั่งโจโคเจเคอยู่บ้านนี่
เศร้าเมื่อย
มาสรุปผลงานของเฮามื้อนี้ นี่ของสาวเล็กเลี้ยงกระต่าใหม่เด้อ มื้อนี้สาวเล็กได้จุ่มหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ได้หลายแฮง เห็ดบานเฮาก็นับดอกได้เนาะ หายของอ้าย แม่นครับผม มีบ่ ของอ้ายก็เห็ด เห็ดอีหยัง เห็ดผึ้งนกยูงเนาะ
แม่น
เห็ดผึ้งนกยูงบาน
เห็ดกล้วยก็มีเด้
เห็ดกล้วย <laughs> สิเอาไปไว้ตะแกรง ซดน้ำฮ้อนๆ อีกมื้อหนึ่ง เห็ดผึ้ง นี่ อ้าวจ้า สำหรับคลิปนี้สาวเล็กเอ้ยนี่ ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ให้สาวเล็กนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้สาวเล็กเอ้ยนี่ แล้วก็เอื้อยอ้ายขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ไป เอื้อย
เต็มตาอยู่
เต็มตาอยู่มื้อนี้
ไป กลับบ้านกันจ้า
เอื้อยกับอ้ายก็ได้แต่จูมงามๆ เด้ เก็บคือคนเก็บแฮง ของสาวเล็กก็ได้รีบๆ จ้อยๆ ไปกลับบ้านกันจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ่าวเหนือพาลุย ไปกลับบ้านกันจ้า
ไปตั้งหลักใหม่
ไปตั้งหลักใหม่ สิไปทางใดเนาะ ถ้ามาลุ้นกันมื้ออื่นจ้า